สวัสดีครับทุกคนผมเชื่อว่าช่างภาพหรือคนที่มีงานอดิเรกเป็นการถ่ายรูปหลายๆคนเนี่ยอาจจะเบื่อการถ่ายรูปในชีวิตจริงใช่ไหมครับแล้วอยากหาอะไรอย่างอื่นเพื่อมาถ่ายรูปทดแทนโดยที่ไม่ต้องไปถ่ายรูปในชีวิตจริง แล้วเรานั่งอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำ Minecraft ใน mod ที่มีชื่อว่า Exposure นะครับถ้าผมออกเสียงผิดยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดีว่าผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษสักเท่าไหร่นะแต่โอเคก็ช่างมาเถอะนะครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mod นี้นะครับโดย mod นี้ก็คือเป็น mod ที่เกี่ยวกับกล้องฟิล์มนั่นเองคือเราเนี่ยสามารถเอากล้องฟิล์มตัวเนี้ยมาถ่ายรูปมุมสวยๆในเกม Minecraft ได้เกือบทั้งหมดแล้วก็ใส่อัลบั้มของเราหรือได้แปะรูปภาพมาที่ฝาผนังบ้านเราก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าตัว mod เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างก่อนอื่นเนี่ยผมต้องไปที่บ้านผมก่อนนะครับโดยบ้านผมเนี่ยก็ได้อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับทุกคนอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นบ้านผมอยู่ตรงนั้นเลยเว้ยเออเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้เทาๆนี่แหละคือถ้ามันอยู่ไกลๆเนี่ยมันอาจจะออกเทาๆสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าผมลง mod แสงเงามาโดยบ้านหลังนี้ผมไม่ได้เป็นคนสร้างเองนะครับผมต้องขอบอกว่ามันเป็นตัว mod ที่เขาสร้างไว้อยู่แล้วนะเออก็คือ mod เขา generate ขึ้นมาอารมณ์เหมือนแบบแบบเออหมู่บ้าน villager แต่โดย mod ตัวเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ mod Exposure นะครับ mod Exposure เนี่ยมันเป็น mod ถ่ายรูปเฉยๆนะส่วน mod ตัวนี้ผมก็ลงเพิ่มมานะครับซึ่งว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่า mod ตัวเนี้ยมันลงมาพร้อมกับตัวไหนอะไรยังไงนะโดยบ้านหลังเนี้ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็อาจจะมีแค่เป็นชั้นเดียวใช่ไหมครับแต่ตามจริงแล้วมันมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะครับนับชั้นนี้เป็นชั้นหนึ่งนะโดยชั้นแรกที่เราเข้ามาเนี่ยอันนี้ผมขอนอกเรื่องนะชั้นแรกที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโซนที่ทาง mod เขาได้จัดเตรียมไว้อยู่แล้วนะแล้วพอชั้นสองชั้นสามเนี่ยก็จะเป็น mod ของบ้านผมแล้วไม่ใช่ mod ของบ้านผมนี่ก็เป็นชั้นที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะอ่าแต่ก็ช่างมาเถอะนะครับโอเคแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องอูอูฟรูมนะครับโดยห้องนี้เป็นห้องที่ผมจัดเตรียมขึ้นมาพิเศษในการถ่ายคลิปลง YouTube นะครับเนื่องจากว่าจะถ่ายคลิปข้างบนเนี่ยมันจะมีเสียงรบกวนที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับผมเลยมาสร้างใต้ดินนะเพื่อให้มันนะสะดวกต่อทุกคนมากสุดแล้วเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ง่ายสื่อสารทุกคนได้ง่ายมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีเสียงรบกวนนะครับโอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอ่าแล้วโต๊ะที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันมีชื่อโต๊ะว่าโต๊ะโต๊ะว่าอะไรอ๋อชื่อโต๊ะว่า Light Room นะครับโต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะที่แถมมากับตัว mod ของ Exposure นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นโต๊ะที่ไว้ล้างภาพฟิล์มนะครับเวลาเราถ่ายรูปอะไรยังไงเนี่ยโอเคงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนการอธิบายแบบทีละส่วนกันเลยดีกว่านะโดย mod เนี่ยก็จะมีส่วนหลักๆด้วยกันทั้งหมดอยู่สองส่วนนะครับนั่นก็คือการถ่ายรูปด้วยกล้องของคุณแล้วก็มาล้างฟิล์มด้วยตัวนี้นะครับผมเพื่อผลิตรูปออกมาให้รูปมันมีสีสันมากมายแล้วก็สีสดใสสวยงามนะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มอธิบายกันเลยดีกว่านะกล้องฟิล์มก็ถือติดตัวไว้ด้วยกันถือติดตัวไว้แล้วเนี่ยถ้าทุกคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วกล้องมัน craft อะไรยังไงเพราะฉะนั้นผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับว่ากล้องเนี่ย craft อะไรยังไงโดยกล้องเนี่ยมันก็สามารถหาวัสดุในการทำได้อย่างง่ายดายพอสมควรเลยนะครับเพียงแค่คุณใช้กระจกแล้วก็ใช้สวิตช์แล้วก็ปุ่มแล้วก็เหล็กอีกนิดๆหน่อยๆนะครับไม่มีอะไรเยอะเลยแค่เหล็กนิดๆหน่อยๆเนี่ยคุณสามารถ craft กล้องได้แล้วและอันนี้คุณก็เดินมาที่โต๊ะ craft ของคุณอ่ะแล้วคุณก็เรียงไปอย่างนี้อ่ะเรียงอ่ะเรียงวางกระจกตรงกลางมีตรงนี้ปั๊บปั๊บแค่นี้คุณก็ได้กล้องแล้วเห็นไหม camera mod เนี่ยเขาจงใจที่ทำอะไรให้มันออกมาหาง่ายพอสมควรเพื่อที่ทุกคนจะได้ถ่ายรูปอย่างสนุกสนานเว้ยและหลังจากที่เราได้กล้องแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาดูว่ากล้องเนี่ยต้องใช้อะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนั่นก็คือกด E แล้วก็กดคลิกขวาที่ Camera นะครับปั๊บเพื่อดูว่าใน Camera เนี่ยต้องใช้อะไรยังไงบ้างโดยส่วนประกอบของกล้องเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหลักๆด้วยกันนั่นคือฟิล์มแฟลชเลนส์เลนส์ซูมขยายถ้าใครเคยถ่ายรูปทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับเรียกว่าเลนส์แล้วก็อันนี้ก็อารมณ์เหมือนฟิลเตอร์สีตกแต่งอะไรเงี้ยเวลาคนที่ถ่ายรูปบ่อยๆหรือมีงานอดิเรกแบบมีกล้องถ่ายรูปอะไรพวกนี้นะเขาจะรู้จักคำว่าฟิลเตอร์กันฟิลเตอร์ก็คือตัวหน้าเลนส์นะครับที่จะทำให้กล้องของเรามีเอฟเฟกต์มากขึ้นหรือการแสง ยู วี แล้วพวกนี้นะซึ่งว่าก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับโดย mod เนี่ยเขาก็สามารถปรับให้เราเนี่ยตกแต่งได้อย่างเต็มที่เลยนะครับนั่นก็คือเฉพาะของหน้าเลนส์นะเราสามารถตกแต่งตรงหน้าเลนส์ได้อย่างเต็มที่ว่าเราจะเอาสีแดงสีเหลืองสีอะไรยังไงแล้วเนี่ยพวกตัวแฟลชหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะหาได้อย่างง่ายๆเช่นกันนะครับซึ่งว่าเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตาอยู่แล้วนั่นก็คือตัว redstone นะครับ redstone ที่ redstone lamp อ่าเรียกว่า redstone lamp แล้วกันผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเรียกงี้แหละแล้วก็จะเป็นตัวของ spy glass นะครับนั่นก็คือตัวเอาไว้ส่องทางไกลเราก็สามารถที่จะ add on เพิ่มเข้าไปได้เห็นไหมแล้วเวลาเราเพิ่มอะไรเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นอยู่นิดนึงนะครับนั่นก็คือมันจะเพิ่มเข้ามานั่นคือตัวแฟลชตัวนี้เห็นไหมมีคำว่าแฟลช on off auto เนี่ยมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องปรับอะไรหรอกเราใช้แบบนี้ดีกว่าง่ายดีแล้วก็ตัวเลนเนี่ยเวลาติดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเพิ่มเลนใหม่ขึ้นมานั่นคือเป็นเลนที่ส่องได้ไกลกว่าเดิมพอสมควรนะครับตัวของฟิล์มนะครับโดยตัวของฟิล์มเนี่ยทุกคนก็ต้อง craft เพิ่มเหมือนกันนะครับโดยพวกอุปกรณ์พวกนี้ทุกคนก็อาจจะรู้วิธี craft อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า craft อะไรยังไงแต่ตัวฟิล์มเนี่ยค่อนข้างจะ craft ง่ายมากเลยนะเพราะฉะนั้นทุกคนมาดูพร้อมกันเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวฟิล์มเนี่ยจะใช้แค่อุปกรณ์ตามนี้เท่านั้นนะครับโดยฟิล์มทั้งหมดใน mod เนี่ยจะแบ่งหมดเป็นสองแบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือมีเป็นสีดำขาวแบบฟิล์มนะฮะนั่นคือถ่ายมาเป็นสีดำขาวอ่ะถ้าใครชอบสีดำๆขาวๆเท่ๆเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับส่วนประกอบในการ craft เนี่ยก็ค่อนข้างจะหาง่ายพอสมควรเลยนะแล้วก็อันต่อมานั่นก็คือ color film นะครับก็ชื่อบอกตามตรงเลยคือฟิล์มสีอ่ะถ่ายออกมาแล้วเป็นสีสวยงามสดใสเลยโอเคเพราะฉะนั้นผมขอเก็บของก่อนของรกเกินรับไม่ได้อะไรเนี่ยเราก็หยิบออกมาเลยนะครับโดยอุปกรณ์เนี่ยก็ใช้ได้เป็นสาหร่ายที่แบบถูกย่างมาแล้วมีปุ๋ยมีเศษเหล็กมีเหล็กแล้วก็ gunpowder นะฮะที่ drop จาก creeper แล้ววิธีการ craft เนี่ยผมก็จะไปที่โต๊ะ craft เหมือนเดิมนะแล้วทำไมผมต้องไปไกลๆไปกลับไปกลับไปกลับด้วยกูเริ่มรำคาญตัวเองละหยิบเลยหยิบเลยอืมแล้วก็ย้ายของเพื่อความสะดวกอ่าแล้วเนี่ยวิธีการ craft มันค่อนข้างจะง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่ทุกคนเนี่ยวางเหล็กลักษณะนี้แล้วก็วาง gold nug วาง nugget ไม่ใช่ gold nugget ดิวาง nugget อย่างนี้แล้วก็วางเป็นตัว gunpowder ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวสาหร่ายแล้วก็ตัวปุ๋ยเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ black and white film หรือฟิล์มขาวดำมาแล้วนะครับผมแล้วก็อันถัดมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกนั่นก็คือฟิล์มสีใช่ไหมครับและนี่ก็คือการ craft ของฟิล์มสีนะครับฟิล์มสีก็ craft ไม่ได้ต่างกันเลยฮะเหมือนกันเลยแต่ต่างกันที่การใช้ของเล็กๆน้อยๆนะครับผมปั๊บวางอ่าวาง วางเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยแค่นี้ทุกคนก็ craft ได้แล้วคือของหาง่ายมากเลยเว้ยแล้วพอเราได้ฟิล์มอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำการเปิดกล้องของเราที่เรา craft มาเมื่อกี้กล้องตัวนี้ไม่นับนะกล้องตัวนี้ตกแต่งมาแล้วแล้วก็จะใช้กล้องตัวนี้คลิกขวาแล้วทำการใส่ฟิล์มสักฟิล์มหนึ่งเข้าไปผมจะขอเลือกเป็นฟิล์ม color film แล้วกันนะครับเพราะว่าผมชอบฟิล์มสีนะไม่ชอบขาวดำสักเท่าไหร่หลังจากที่คุณตกแต่งของครบหมดแล้วเนี่ยนั่นคือฟิล์มแฟลชเลนส์ฟิลเตอร์ใช่ไหมครับคุณก็ต้องเนี่ยไปหาที่ถ่ายรูปสวยๆสักรูปหนึ่งหรือทดลองถ่ายในห้องนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปถ่ายแบบสถานที่ข้างนอกเลยนะครับเพราะว่าผมได้ลง mod แสงเงาเอาไว้แล้วเวลาลงเนี่ยมันค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นก็ <laughs> ใช้ mod แสงเงาให้เป็นประโยชน์นะครับลงมาแล้วนะก็ต้องถ่ายคุ้มค่าหน่อย อ้าวแล้วมันดันมืดเสร็จแล้วด้วยสิก็โอ้โหนอนเลยการอัดคลิปผมเนี่ยคือไม่มีการเตรียมเลยด้วยผมพูดสดทุกอย่างเลยด้วยที่ทุกคนฟังมาตอนนี้คือแบบอยู่ดีผมก็แบบเอ้ยกูอยากอัดคลิปว่ะลุกขึ้นมาอัดเลยไม่ได้เตรียมอะไรเลยคือสมองแบบเออฉันอยากทำอ่ะฉันก็ทำเลยเออมันเป็นอย่างไงฮะทุกคนโอเคแล้วหลังจากที่เรานอนไปแล้ว แล้วหลังจากที่เรานอนไปแล้วเนี่ยเราก็จะพบเจอแสงที่สวยงามอย่างนี้เลยนะครับอ่ะอย่างเช่นเราเจอมุมที่สวยๆก็จะอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหมฮะมุมของต้นซากุระแป๊บนึงนะผู้ผมอยู่ไหนวะอ่ะผู้เราอยู่นี่แล้วทำการเสยขึ้นไปเลยฮะเสยขึ้นไปอืมเราก็จะได้มุมที่สวยงามอย่างนี้เลยใช่ไหมครับแสงลอดผ่านสวยงามอย่างนี้โอ้โหอย่างแจ่มเลยมุมเนี่ยผมบอกเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยเวลาทุกคนจะถ่ายเพียงแค่ทุกคนเลือกไปที่กล้องเว้ยแล้วกดคลิกขวาที่กล้องโดยที่ไม่ต้องกดตัว E นะกดคลิกขวาไปเลยแล้วก็ลองย่อดูเผื่อทุกคนอยากปรับมุมอะไรยังไงคือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะปรับ compose หรือ grid ของคุณได้นะครับตรงเนี้ยเห็นว่าที่เมาส์ที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยอันนี้คือเป็น compose ของผมนะครับแล้วเวลาเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีการบอกว่าเออตอนนี้กล้องเราอยู่ตรงกลางหรือยังแบ่งมาสี่ส่วนแบ่งเป็นเก้าส่วนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่ทุกคนเลยว่าทุกคนชอบแบบว่างกลางสี่หรือแบบเก้าส่วนเลยหามุมก่อนหามุมก่อน <laughs> เป็นช่างภาพไม่ใช่เป็นช่างภาพงานอดิเรกผมเป็นการถ่ายภาพผมเลยอาจจะเรื่องมากในการถ่ายรูปสักนิดหนึ่งและเนี่ยเราก็กดคลิกขวานะครับแล้วเราก็เจอมุมที่ถูกใจสมมติว่าเราเจอมุมที่ถูกใจใช่ป่ะเรากดถ่ายด้วยการกดคลิกขวานะครับปั๊บ แล้วเนี้ยเวลาหน้าจอกระพริบแล้วมีเสียงฟิล์มนะแบบอีดอย่างเงี้ยแปลว่ากล้องเราได้ถูกถ่ายเรียบร้อยเลยนะครับโดยฟิล์มสีหรือฟิล์มขาวดำเนี่ยจะมีการถ่ายรูปค่อนข้างจะจำกัดเหมือนกันนะครับนั่นก็คือสิบหกนะเราถ่ายรูปได้แค่สิบหกเฟรมเท่านั้นหรือสิบหกรูปภาพอะไรแล้วเวลาสมมุติว่าฟิล์มเราเต็มแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาฟิล์มของเราไปล้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะขออนุญาตไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่คุ้มนะครับมาแล้วเดี๋ยวไม่สนุกอ่ะสมมุติว่าเราเจอ ปลาบึก <laughs> ปลาบึกปลาบึกว่ายน้ำอยู่เราก็อาจจะซูมกล้องเข้าไปซูมกล้องเนี่ยถ้าทุกคนอยากซูมกล้องเนี่ยทุกคนต้องมีว่า spy glass ก่อนนะครับนั่นก็คือตัวที่มันเป็นตัวเนี้ย กล้องส่องทางไกลแหละเรียกว่า spy glass แล้วเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปเราสามารถที่ซูมเข้าซูมออกได้ไกลพอสมควรเลยนะครับแล้วทีเนี้ยเราจะได้ถ่ายอย่างเต็มที่เลยแล้วตรงนั้นก็จะมีทุ่งข้าวสาลีอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็พร้อมกับปลาบึกเราก็ถ่ายไป ถ่ายเพียงเท่านี้เราจะได้รูปปลาบึกกับข้าวสาลีมาแล้วนะครับผมแล้วแล้วผมลืมบอกอย่างหนึ่งคือ mod เนี่ยเราสามารถถ่ายรูปใต้น้ำด้วยนะมันปล่อยให้เราอิสระพอสมควรเลยเราเห็นปลาว่ายตรงนั้นเราก็ถ่ายเก็บไว้รูปหนึ่งแล้วเราก็เอาฟิล์มไปล้างถ้าฟิล์มเราครบแล้วนะถ้ายังไม่ครบก็ยังไม่ต้องล้างก็ได้นะครับทุกคนมันเปลืองนะ craft หลายๆรอบแล้วก็ล้างเนี่ยล้างไปมันก็เสียเปล่านะเพราะว่ามันก็ถ่ายอีกไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าก่อนที่เราจะเอาไปทำสีทำอะไรเงี้ยเราต้องล้างฟิล์มก่อนนะครับทุกคนแล้วเวลาเราถ่ายรูปครบสิบหกภาพนี่คือจุดสูงสุดของฟิล์มแล้วใช่ไหมครับแล้วเนี่ยเวลาเราจะเอาฟิล์มออกมาเนี่ยเพียงแค่เรากด E แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เอาฟิล์มออกมาแค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรยากเลยแล้วเนี่ยเวลาเราเอาฟิล์มออกมาไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปใส่งี้ได้เลยนะฮะยังไม่ได้เราต้องทำตามขั้นตอนก่อนขั้นตอนของมันนั่นคือการล้างฟิล์มนะครับโดยการล้างฟิล์มเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ง่ายพอสมควรเลยนะครับแต่ซึ่งว่าอาจจะต้องมีอุปกรณ์พื้นฐานเล็กๆน้อยๆในการทำนะครับเช่นจากนรกอะไรอย่างนี้นะหรือแร่อะไรพวกนี้นะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโดยอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมในการล้างฟิล์มเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะครับโดยมันก็จะเป็นน้ำล้วนๆเลยนะเราก็ตักน้ำมาสามขวดนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์สามอย่างด้วยกันนั่นคือส่วนผสมนะครับนั่นก็คือมี redstone dust หรือคือผง redstone แล้วก็ผง glowstone แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์จากนรกนั่นแหละซึ่งว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันหาจากไหนอะไรยังไงนะและเนี่ยหลังจากที่ทุกคนได้มาหมดแล้วใช่ไหมครับสามอย่างคือ redstone glowstone แล้วก็เมล็ดพืชจากนรกแล้วก็ทำการที่จะ craft ยาได้เลยนะครับโดยการ craft ยาเนี่ยหรือการ craft น้ำเนี่ยเราไม่ต้องผสมให้มันเป็นยาขึ้นมาเลยนะครับเพียงแค่ขอให้มันเป็นน้ำพวกน้ำพืชนรกน้ำ glowstone น้ำ redstone อะไรพวกเนี้ยเราก็ craft ไปเลยครับเราก็จะเอาน้ำสามอย่างเนี่ยทำการล้างฟิล์มนะครับซึ่งว่าก็อาจจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากนิดหนึ่งนะฮะซึ่งว่าเราก็จะต้องรอเวลาหน่อยอ่ะแล้วพอเราได้น้ำมาแล้วใช่ไหมครับและนี้เราก็ทำการ craft ต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับทำการปรุงยาต่อมาเรื่อยๆเลยทั้งหมดสามขวดด้วยกันก็คือสามขวดสามอย่างไม่ซ้ำกันและหลังจากที่เราได้น้ำส่วนผสมทั้งสามอย่างเนี่ยที่เป็น redstone glowstone แล้วก็เมล็ดพืชจากนรกเนี่ยเราก็จะทำการหยิบฟิล์มของเราขึ้นมานะครับแล้วทีนี้เราก็เอาฟิล์มของเราเนี่ยไปที่กล่อง craft แล้วก็วางน้ำยานะครับดังน้ำยาทั้งสามขวดเลย แล้วทีนี้เราก็จะได้ฟิล์มขึ้นมานั่นคือ develop color film นะครับเราก็จะได้ฟิล์มที่ถูกล้างมาแล้วทั้งหมดสี่เฟรมด้วยกันมันก็จะบอกกันนะครับว่ามันมีเฟรมเท่าไหร่อะไรยังไงนะและหลังจากที่เราล้างฟิล์มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาฟิล์มตัวนี้มาใส่ที่กล่อง Lightroom เรานะครับเราก็จะมาใส่แปะอย่างนี้หลังจากที่เราวางเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเอารูปได้เลยนะครับเราต้องมีการใช้สีอีกนั่นก็คือสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีดำอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ต้องใช้กระดาษด้วยนะเพื่อในการ craft รูปออกมานะครับผมเห็นไหมทุกคนเนี่ยก็ได้เห็นตัวอย่างรูปตรงนี้ฟิล์มหนึ่งฟิล์มสองฟิล์มสามฟิล์มสี่โดยทุกคนเนี่ยก็ต้องหาพวกดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับโดยสีเนี่ยทุกคนก็น่าจะหาง่ายๆอยู่แล้วแหละนั่นก็คือเป็นสีจากดอกไม้ทั่วไปเลยนะครับก็จะมีดอกสีฟ้าดอกสีชมพูดอกสีเหลืองและก็หมึกสีดำนะครับเพียงแค่นี้เราก็จะได้สีต่างๆมาแล้วหมึกสีดำก็สีดำดอกสีเหลืองก็สีเหลืองดอกสีชมพูสีชมพูดอกสีฟ้าสีฟ้าแต่สีฟ้าตรงนี้คือเราอาจจะต้องผสมกับต้นกระบองเพชรหน่อยนะครับเพราะว่าเราถึงจะได้ออกมาเป็นสีนี้นะถ้าใช้สีฟ้าเพียวๆเนี่ยมันก็จะเอาออกมาเป็นสีหนึ่งนะครับผมอ่ะสีฟ้าเพียวๆเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นสีนี้เห็นไหมมันจะไม่เหมือนกันเลยแต่ถ้าเราผสมกับสีเขียวของต้นกระบองเพชรแล้วเนี่ยมันก็จะได้มาเป็นอีกสีหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นสีเฉพาะที่เราสามารถใส่ใน Lightroom ของเราได้ แล้วทีนี้เราก็ใส่ใส่ใส่เห็นไหมแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นทั้งหมดเลยเว้ยว่าเรามีสีเหล่านี้แล้ว โดยแต่ละสีเนี่ยเราก็จะใช้ทั้งหมดภาพละสี่สีนะครับนั่นก็คือสีพวกนี้นะสีฟ้าชมพูเหลืองดำและเนี่ยเราก็ต้องไปเอากระดาษด้วยนะครับทุกคนถ้าทุกคนไม่มีกระดาษ <laughs> ทุกคนก็ไม่ได้รูปหรอกไปหากระดาษมาก่อนนะครับทุกคนและหลังจากที่เราได้กระดาษมาแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็จะเอากระดาษเนี่ยมาใส่ใน Lightroom เรานะครับและทุกคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยอยู่นะตอนนี้นะครับว่าเอ้ยไอ้กล่อง Lightroom เนี่ยมัน craft อะไรยังไงพี่ไม่เห็นจะบอกผมเลยตอนแรกเพราะฉะนั้นผมจะขอบอกทุกคนตอนนี้เลยนะครับว่ากล่อง Lightroom เนี่ยมัน craft ง่ายมากเว้ยเพียงแค่คนเนี่ยต้องมี redstone torch อะแล้วก็เป็นตะเกียงหนึ่งอันแล้วก็ไม้อีกสี่อันอะเพียงแค่นั้นคุณก็สามารถที่จะ craft Lightroom ได้แล้วเว้ยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยอ่ะเราหยิบตรงนี้หนึ่งอ่ะตะเกียงหนึ่งอ่ะแล้วก็หยิบ redstone อืมไม่ใช่ redstone หยิบ stick แล้วก็ redstone แล้วก็ craft พอได้ของมาทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันใช่ไหมฮะมีไม้ redstone torch ตะเกียงแล้วก็มาวางปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเพียงแค่นี้คุณก็จะได้ Lightroom มาแล้วนะครับและเพียงแค่นี้เราก็จะได้กล่องที่มีชื่อว่า Lightroom ขึ้นมาอีกกล่องหนึ่งแล้วนะครับแต่เราก็ช่างมันเถอะนะครับเรามีกล่องหลักอยู่แล้วและเนี่ยหลังจากที่เราใส่ครบทุกอย่างไปมีทั้งฟิล์มที่เราล้างมาแล้วมีกระดาษมีสีครบทุกสีแล้วก็สามารถที่จะเลือกรูปภาพที่เราถูกใจที่สุดในกล่องเนี่ยไม่ใช่ในกล่องนี้ดิในรูปของฟิล์มที่เราถ่ายมาทั้งหมดกี่รูปสิบหกรูปสี่รูปก็แล้วแต่คุณนะคุณเลือกมาสักรูปหนึ่งเว้ยที่คุณถูกใจจริงแล้วคุณก็กดปุ๊บหลังจากที่คุณกดเนี่ยคุณอาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเนี่ยรูปมันก็จะออกมาเว้ยเป็นรูปที่มีสีสดใสสวยงามแต่รูปเนี่ยอาจจะไม่ชัดมากนะครับเนื่องจากว่าก็อาจจะเป็นกล้องฟิล์มนะฮะถ้าใครเคยใช้กล้องฟิล์มทุกคนก็น่าจะรู้นะครับแล้วพอเราได้รูปมามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมเป็นรูปสีที่เราถ่ายมาเลยเว้ยคุณสามารถที่จะจดบันทึกว่าเออคุณน่ะเคยจดถ่ายรูปที่ไหนอะไรยังไงบ้างเพียงแค่คุณเนี่ยมีสมุดจดใช่ไหมครับกับเปลือกของ phantom เนี่ยไม่รู้ว่าเรียกอะไรยังไงนะเราก็จะเอาสมุดตัวเนี้ยกับเปลือกของ phantom มาผสมกันและทีนี้คุณจะได้ photo album เว้ยและหลังจากที่คุณได้ photo album มาใช่ไหมครับคุณก็เอารูปเหล่านี้ที่คุณได้มาคลิกเข้าไป add photograph เนี่ย แล้วก็เอารูปไปใส่ปุ๊บเขียนแค่นี้คุณก็จะได้รูปแล้วเขียนว่าฉันก็ไม่รู้ว่าคือรูปอะไร <laughs> เนี่ยเพียงแค่นี้คุณก็สามารถจบไปได้เลยเว้ยว่าในเกมเนี่ยตอนนี้คุณเจออะไรมาบ้างแล้วเช่นเออฉันมาอยู่ที่นี่อะไรยังไง How are you doing I'm go into sleep <laughs> กูภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษระดับดีบวกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาง่ายๆคือมันเป็นสมุดที่จะรวบรวมรูปภาพของคุณเพียงแค่คุณเนี่ยถ่ายรูปมาแล้วก็มาใส่สมุดแล้วเนี่ยคุณก็เอามาจดๆไว้ว่าคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคุณเจอที่ไหนมาบ้างประสบการณ์ของคุณเป็นอย่างไรคุณก็เขียนไปให้เต็มที่เลยนะครับคือเราสามารถรวบรวมรูปภาพต่างๆเนี่ยที่เราเขียนมาให้มันอยู่ในนี้ได้หมดเลยนะครับรวมถึงเปลี่ยนชื่อด้วยนะเปลี่ยนชื่อชื่อเป็นเออชะนาทรชื่อสมุดกลายเป็นชื่อของชนาธรไปแล้วช่างแม่งออกเลยและเพียงแค่นี้คุณก็ได้สมุด photo album ของคุณมาแล้วนะครับที่จะรวบรวมรูปภาพของคุณแล้วเพียงแค่นี้คุณก็จะมีแบบ เออหนังสือที่ติดตัวไปไปถ่ายรูปรอบโลก Minecraft ของคุณว่าเจอที่ไหนสวยๆอะไรไงแล้วก็มาถ่ายอวดเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วถ้าในกรณีที่เราแบบไม่อยากเก็บรูปใน photo album แล้วอยากแปะเป็นรูปใหญ่ๆแบบในเกมอะไรเงี้ยนะเราก็สามารถที่แปะได้เหมือนกันนะครับโดยการใช้ photograph frame นะป้าเห็นไหมเราก็จะได้รูปใหญ่ขนาดนี้เลยใหญ่มากเลยจะเป็นรูปเล็กๆก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ติดรูปใหญ่ให้ดูก่อนรูปใหญ่ก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วติดรูปไปรูปมันเราก็ได้ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับถ้าเราถ่ายรูปหน้าตัวเองแล้วมาแปะรูปเราก็ได้ใหญ่เหมือนกันแล้วทีนี้เราถ้าเรามีรูปเล็กๆเนี่ยเราก็สามารถเอารูปตัวนี้ไปแปะได้นะครับแล้วเราก็แปะรูปไปเป็นรูปเล็กๆสวยงามอย่างนี้นะครับแล้ววิธีการ craft ไอ้รูปภาพตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ไอ้กรอบเฟรมตัวเนี้ยคุณจะต้องมีเอ่ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับนั่นก็คือเป็นตัวหนังสัตว์แล้วก็ stick นะครับแล้วคุณก็ต้อง craft อย่างนี้ปั๊บ แล้วก็อันนี้ปุ๊บอันเนี้ยยังเป็นอันธรรมดาอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเราอ่ะอยากให้มันแปะรูปใหญ่แบบใหญ่ๆได้เราต้อง craft ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเราต้องมีตัวไม้แล้วก็ stick นะครับปั๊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 บแล้วก็ปั๊บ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 แล้วก็ปั๊บอ้าวไม่ปั๊บเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เออนี่ปั๊บแล้ว photograph frame นะครับแล้วหลังจากเรา craft ได้ปุ๊บเราก็สามารถวางรูปขนาดใหญ่แล้วพร้อมกับแปะรูปของเราไปได้เลยนะครับแปะแปะเออแปะรูปของเราไปได้เลยเนี่ยฮะซึ่งว่า mod เนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับคือเป็น mod ที่เกี่ยวกับการถ่ายรูปโดยเฉพาะทางเลยนะซึ่งว่าถ้าแบบช่างภาพคนไหนหรือคนที่มีงานอดิเรกเป็นการถ่ายรูปเนี่ยแล้วรู้สึกว่าการถ่ายรูปในชีวิตจริงเนี่ยมันน่าเบื่ออะไรไงเนี่ยทุกคนก็สามารถมาถ่ายรูปใน mod Exposure ใน Minecraft ได้นะครับซึ่งว่าก็เป็น mod ที่ ก็ถือว่าสนุกพอสมควรนะถ้าใครชอบถ่ายภาพเอาจริงเพราะว่าถ้าเรายิ่งลง mod ควบคู่กับโอ้แสงเงาหายไปยังไม่ทันพูดเลยต้องนอนก่อนนะครับนอนก่อนอย่าพูดไม่จบโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับโอ้ยมีสายรุ้งขึ้นบนหัวเลยว่าโคตรเท่เลยอ่ะไม่ใช่โคตรเท่ดิโคตรสวยดิอ่าแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับทุกคนซึ่งว่า mod เนี่ยก็อาจจะเป็น mod ที่ใครหลายๆคนเนี่ยถ้ามีงานอดิเรกเป็นการถ่ายรูปหรือเป็นช่างภาพเนี่ยก็อาจจะชอบ mod นี้ก็ได้นะครับในกรณีที่คุณเบื่อการถ่ายรูปในชีวิตจริงนะแล้วอยากถ่ายที่อื่นเพื่อแก้เบื่อเนี่ย mod นี้ก็อาจจะตอบโจทย์พวกคุณนะครับนั่นคือ mod exposure ใน Minecraft นะครับซึ่งว่าสามารถที่จะโหลดมาเล่นได้นะครับแต่ผมแนะนำเลยนะถ้าจะโหลดจริงอ่ะแนะนำให้โหลดคู่พร้อมกับ mod แสงเงาอะไรก็ได้ที่คุณชอบหนึ่งอย่างแต่ผมชอบ mod นี้เว้ยเพราะว่า mod เนี่ยมาดูสมจริงดีแต่ก็ไม่มากเกินไปนะครับถ้าสมจริงมากเกินไปเนี่ยคอมผมอาจจะระเบิดได้นะครับเพราะเวลาเราถ่ายรูปใน mod อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแสงเงาเนี่ยมันก็จะทำให้แสงออกมาสวยงามพอสมควรเลยนะครับเราสามารถที่จะหามุมมองตามที่คุณชอบได้เลยสัตว์ต่างๆเนี่ยเราก็เออมีแสงเงาที่สวยงามเราก็สามารถถ่ายเก็บไว้ได้นะครับซึ่งว่าก็แล้วแต่ทุกคนนะครับถ้าทุกคนชอบเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เดี๋ยวผมก็เขียนชื่อ mod มาให้ใต้คลิปแหละเออทุกคนก็ไปหาโหลดเอานะครับมันโหลดง่ายพอสมควรนะไม่ได้โหลดยุ่งยากอะไรเลยเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ bye bye ก็ทุกคน bye bye ครับเอาเอาอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมจะเสริมขั้นสุดท้ายอย่าถือสาผมนะเว้ยถ้าผมแบบไม่พูดภาษาอังกฤษอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษและมากขนาดนั้นอ่ะเลยอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปจริงนะครับบ๊ายบายครับ